สวัสดีครับพบกันที่ช่อง IHAVEสิงห์บลูกันอีกเช่นเคยนะครับยังไม่หยุดทูเคิ่ลแย้มเล็งเสริมแนวรับเท้าซ้ายเพิ่มโธมัสทูเคิ่ลผู้จัดการทีมเชลซีแย้มเป้าหมายในการเสริมทัพรายต่อไปเล็งหาแข้งแนวรับถนัดเท้าซ้ายเพิ่มโธมัสทูเคิ่ลผู้จัดการทีมเชลซีทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยถึงการเป้าหมายต่อไปในการเสริมทัพหลังได้ฮาริมสเตอร์ลิ่งเสริมมิติในแนวรุกและคาลิดูคูริบารีเข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งแนวรับโดยโธมัสทูเคิ่ลกล่าวถึงเป้าหมายต่อไปที่ตนต้องการเข้ามาเสริมทัพว่าเขากำลังตามหานักเตะที่สามารถลงเล่นทางด้านซ้ายได้รูดิเกอร์เล่นทางฝั่งซ้ายและเขาไม่ใช่นักเตะที่เล่นเท้าซ้ายดังนั้นแล้วบางทีคาริดูก็สามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้และเขาเองก็เล่นเป็นกองหลังฝั่งซ้ายในแผง back four แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างมันไม่ใช่แค่เราดึงนักเตะมาเพื่อเพิ่มจำนวนเพียงอย่างเดียวเราต้องการทั้งจำนวนเราต้องการเรื่องของคุณภาพด้วยดังนั้นเราจะตัดสินใจกันในตอนท้ายไม่เพียงแค่เรื่องของนักเตะนะแต่ยังเกี่ยวกับระบบการเล่นด้วยถ้าเป็นไปได้เราต้องการคนถนัดเท้าซ้ายผู้จัดการทีมเชลซีกล่าวเอาละครับมารอรุ้นกันชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง IHAVEสิงห์บลูของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ